สวัสดีค่ะ I am ทรายค่ะ จาก GWM วี อัลติเมทคาร์ บางบัวทอง วันนี้ทรายจะพา on tour Partner Store ของเรานะคะ ฝ่ายขายของเราเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ฝ่ายบริการของเราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ เพียงคุณเดินขึ้นมาทรายก็พร้อมเปิดประตูให้คุณ
Oh, thank you.
ถ้าคุณร้อนทรายก็จะเปิดแอร์ให้ เย็นสบาย ถ้าคุณอยากบันเทิงทรายก็พร้อมที่จะ entertain ให้ ถ้าคุณง่วงเหงาทรายก็พร้อมจะเสิร์ฟกาแฟให้ ถ้าคุณหิวทรายก็พร้อมมีอาหารว่างรองท้องให้คุณ
So good and tasty.
ถ้าคุณแบกภาระหนักหรือเบามาทรายก็พร้อมที่จะแนะนำทางไปสุขาวดีให้แก่คุณ Gentle Lady ทุกความต้องการของคุณคือความยินดีของทราย ขอขอบคุณที่ใช้บริการ GWM วี อัลติเมทคาร์ บางบัวทอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ I am ทรายค่ะ เนื่องในปีใหม่นี้ทรายขอให้คนโสดก็ขอให้มีแฟน คนร่ำรวยก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป และใครมองหารถใหม่ อย่าลืมมาซื้อรถกับทรายนะคะ